สวัสดีครับ วันนี้พามาชมยิมโนโคนเลิฟควีนนะผม ตัวนี้เป็นต้นที่ผมชอบมากนะผม แต่ว่าเขาไม่เคยให้ดอกนะครับ ให้แต่หน่อ หน่อเยอะมาก แต่ไม่มีดอก เป็นไม้ไซส์ใหญ่ไซส์แม่พันธุ์นะผม ไม่มีดอกนะครับ มีแต่หน่อเดียว แต่ว่าเขาให้หน่อค่อนข้างสวยครับ โคนเลิฟควีนนะครับ พอดีต้นนี้ผมจะเอาเข้ากับซีเปียนะผม แต่ว่าเขาไม่มีหน่อคู่นะครับ ทั้งซีเปียทั้งเลิฟควีนนะครับเนี่ยต้นนี้เป็นซีเปียนะผม ต้นนี้ก็ไม่มีดอกนะผม มีแต่หน่อ ก็รอลุ้นสองต้นนี้นะผม อยากให้เขามีดอกนะครับ จะได้ผสมเกสรนะผม เป็นโคน เลิฟควีนนะครับ แต่ว่าต้นอื่นดอกเยอะมากนะผม ที่ไม่ใช่สองต้นนี้ผม ต้นนี้ผมจะอยากจะทำจำนวนนะ อยากจะผสมเกสรนะ แต่ว่าไม่มีดอกครับ เป็นเลิฟควีนนะผม ไซส์ค่อนข้างใหญ่นะ เดี๋ยวดูต้นอื่นนะ ดอกค่อนข้างเยอะนะผม แต่เลิฟควีนเนี่ยไม่มีเลยนะผม ตั้งแต่เลี้ยงมาไม่เคยเห็นดอกนะ มีแต่หน่ออย่างเดียวเลย หน่อล้วนๆเลยนะผมเลิฟควีนสวยๆนะครับ เขากำลังไล่ยอดนะผม ลายกำลังไล่ลงครบนะผม เหลือภูนี้นะผมที่ยอดไม่ครบนะครับครับ พามาชมยิมโนกราฟสวยๆแค่นี้แล้วผม สวัสดีครับ